สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ Happy Birthday ล่วงหน้าด้วยนะคะ ใครที่เกิดเดือนพฤษภานะคะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะ แล้วก็การเงินการทองร่ำรวยนะคะ ความรักสดใส Muay เลือกไพ่เด็กนี้ให้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มหัวข้อแรกกันเลยดีกว่า หัวข้อของการงาน ดูซิว่า เดือนพฤษภาชาวพฤษภเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานค่ะ สองดาบ สี่ไม้เท้า เจ็ดเหรียญ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ และ <coughs> แปดเหรียญ ใต้สำรับเป็น ราชินีถือไม้เท้า ขออนุญาตนะคะ ก็ จะมีเรื่องงานนะคะ ที่ชาวพฤษภเนี่ย ลัคนาพฤษภนะคะ อาจจะต้องคิดตัดสินใจ รอนะคะ รอคิดที่จะตัดสินใจว่างานใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่ที่จะทำอะไรอย่างเงี้ย มันจะดีไหมโมคิดว่าคุณมีความวางแผนดี แล้วก็มีความมั่นคงดี และจะได้ มีเรื่องที่น่ายินดีอะในเรื่องของโปรเจกต์งานที่ทำไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย เป็นเรื่องที่ดี คุณในเดือนพฤษภาเนี้ยมีความตั้งใจที่จะทำงานนะคะ ไม่โฟกัสเรื่องอื่นเลย ทำงานหาเงินอย่างเดียวเลยนะคะ ทำให้เกิดมีความมั่นคง พยายามทำให้เกิดมีความมั่นคงขึ้น ประมาณนี้ นี่คือ energy ของ ชาวพฤษภในเรื่องของงานนะคะ มีเรื่องที่น่ายินดีในเรื่องงานแหละที่ทำแหละประมาณนี้ มาดูหัวข้อของการเงิน การเงินจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ 10เหรียญ 10ถ้วยค่ะ ไพ่ครอบครัว อาณาจักรของไม้เท้านะคะ 10ไม้เท้าค่ะ เจติกค่ะ The Sun ใต้สำรับเป็น ราชาถือเหรียญค่ะ การเงินอาจจะทำอะไรร่วมกับคนรักได้ใน part ของคนที่ ทำอะไรร่วมกันนะ แล้วก็มีความมั่นคงดี แต่สภาวะตอนนี้คุณพฤษภมารู้สึกเหมือนอึดอัด แล้วก็จะมีเรื่องอะไรที่ต้อง คิดตัดสินใจอย่างสมเหตุสมผลนะคะ ถ้าตัดสินใจทำแล้วเนี่ย The Sun เลยนะ รุ่งโรจน์เลยนะคะ มันดีมากในเรื่องของการเงินนะ แล้วก็กลับมายิ่งใหญ่ในเรื่องของการเงินอีกครั้ง หมอคิดว่าเป็น part ของคนที่ทำอะไรร่วมกับครอบครัวคนรักได้ประมาณนี้ มีความมั่นคงดีค่ะ รับทรัพย์เต็มๆค่ะ ก็สุดท้ายละ ความรักค่ะ ความรัก ชาวพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้างนะ7ถ้วยค่ะ มีการวางแผนนะ 2ถ้วยค่ะ เป็นคู่กันด้วย มีการวางแผนจะให้อะไรกับคนรักเนี่ย แต่ว่ามันเกิดปัญหาขึ้นกับตัวเองอะไรบางสิ่งบางอย่างแหละ อ๋อ ติดรักอิสระสนุกสนาน หรือเปล่า นี่เดี๋ยวจะได้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักที่ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ใต้สำรับเป็น10ดาบ ก็ระวังด้วยการติดสนุกสนานรักอิสระ ติดเพื่อนสังคมหรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะทำให้คนรักเนี่ยไม่เข้าใจ แต่ในตัวตนของคุณมีความมั่นคงในเรื่องของความรักดีมากนะคะ เนี่ยไพ่ใบแรกก็คือมีการวางแผนจะทำอะไรกับคนรักให้ของขวัญพาไปดินเนอร์หรือพาไปเที่ยวอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดู ไพ่ oracle ดีกว่าว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภเนี่ย Romance Angel จะช่วยขยายความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวพฤษภว่าอย่างไรบ้างนะคะ เด้งออกมาแล้ว Retreat คบกันได้นานนะ ตลอดไปเพราะไพ่คู่กันมันก็น่าจะเป็นแบบนั้น Pay attention to the red flag นะคะ Unrequited love ค่ะ มีเสน่ห์เหลือเกิน เบาได้เบาจ้ะ Love yourself first ค่ะ Passion คุณกับคู่มี passion ต่อกันน่ะ แล้วก็จะมีอะไรสัญญาณแดงเตือนที่ จะต้องกลับมาให้ คนรักแล้วแหละว่าคุณน่ะจะแสดงให้คนรักเห็นว่า คุณน่ะมีความรักมากกว่านะ แล้วก็คนรักเนี่ยอาจจะ ประหลาดใจแล้วก็ประทับใจได้นะคะ เดือนนี้มีเสน่ห์ก็ต้องระวังด้วยเพราะว่าไพ่ The Fool ขึ้นแล้วก็ไพ่อันนี้ขึ้นนะคะ ก็ใดๆแล้วก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ มี passion ต่อกันแหละ sex appeal สูงเนาะ ปิดจบในเรื่องของความรักนะคะว่า นี่เด้งออกมาแล้วว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง Within the next few months ค่ะ Be assertive. Yes ค่ะ Perfect full solution ค่ะ โอ้โห There something better ค่ะ ได้สำหรับเป็น Are you ready? ก็จำนวนเดือนนะคะ เดี๋ยวคู่คุณน่ะจะ success ถ้าอะไรมันมีปัญหาอะไรกันอย่างเงี้ย จะผิดจะโกหกก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ จะกลับมารักกันแหละ แล้วก็รักกันนานด้วยนะคะ เดือนนี้คุณน่ะ เขาบอกว่าพร้อมแล้วหรือยังจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ทั้ง3หัวข้อเลยนะ การงาน การเงิน แล้วก็ความรัก ก็เตรียมพร้อมนะคะ มันจะปังมากเลย แล้วก็ทุกอย่างเนี่ย มันเปิดทางให้กับชาวพฤษภแล้ว สุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเนาะว่า ชาวลัคนาราศีอะไร ที่มีความเกี่ยวข้องกับชาวพฤษภบ้างนะคะ Pisces ค่ะ ราศีมีน ไวโก้ค่ะ ราศีกัน ริบ้าค่ะ ราศีตุล ก็จะมีทั้งธาตุน้ำ ธาตุลม แล้วก็ธาตุดินนะคะ ขอจบชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใดๆเราก็ดูเป็นแบบโดยรวมเนาะ ถ้าตรงหรือไม่ตรงนะคะ ก็ไปปรับใช้ได้เนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คืนนี้ไป ดูไลฟ์สดช่องต่อต่อแอปดำกันนะคะ ก็ขอให้ชาวพฤษภ เฮงปังทั้ง3หัวข้อเลย ฉลองเดือนเกิดตัวเองนะคะ โชคดีค่ะ บ๊ายบาย